เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นประเด็นการรื้อถอนข้อขอยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ยังไม่ราบรื่นไปแล้วนะคะ นี่เป็นหนึ่งในกรณีที่เครือข่ายประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยได้หยิบยกขึ้นมา เพื่อที่จะสะท้อนถึงปัญหาการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลค่ะ ทวงถามไปยังรัฐบาลว่าหลังจากฟื้นจากช่วงโควิด -19 แล้วข้อเสนอเพื่อที่จะผลักดันการประมงแบบยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ค่ะ คลิปเรือประมงใช้อวนลากคู่จับปลาและมีฉลามวาฬติดมาซึ่งปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์เมื่อปี 2561 เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงช่องว่างในการใช้เครื่องมือประมงที่กระทบต่อชีวิตสัตว์ทะเลหายาก เป็นส่วนหนึ่งในข้อเรียกร้องจากสมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทย เพื่อให้เรืออวนลากคู่ทำประมงห่างจากชายฝั่งทะเล 15 ไมล์ค่ะ สมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านยังทวงถามความคืบหน้าใน 14 ข้อที่เคยยื่นต่อรัฐบาลเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะการห้ามจับสัตว์น้ำวัยอ่อน
เรือพาณิชย์ 10,100 ลำโดยประมาณเนี่ย จับสัตว์น้ำได้ประมาณ1 ล้าน 1.4 ล้านตัน แต่ประมงพื้นบ้าน 553,000 กว่าลำจับสัตว์น้ำได้ 160,000 ตัน ความแตกต่างแบบนี้ เราจะทำยังไงให้ไอ้คน 50,000 เนี่ย มันเข้าถึงสัตว์น้ำมันยังมีเก็ตย่อยอีกมากมายว่าประมงพื้นบ้าน 160,000 ตันเนี่ย มันไม่มีสัตว์น้ำวัยอ่อนแม้แต่ตัวเดียว เป็นสัตว์น้ำที่ได้ขนาด แล้ว 1.4 ล้านตัน มันมีสัตว์น้ำวัยอ่อนอยู่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้สังคมต้องตามเรื่องนี้ แล้วในนามของกลุ่มของพวกเราที่มาเรียกร้องเราไม่ได้เรียกร้องเพื่อพวกเราเราเรียกร้องเพื่อทุกคนในสังคม รวมถึงปกป้องฐานทรัพยากรแหล่งอาหารไว้ให้กับคนในอนาคต
สมาคมยังเรียกร้องให้รัฐบาลปรับแก้ไขกฎหมายประมงที่ไม่เอื้อต่อประมงพื้นบ้านและแก้ไขปัญหาความไม่เป็นธรรมในการบริหารจัดการ เช่นการใช้งบประมาณกว่าหมื่นล้านบาทไปรับซื้อเรือประมงพาณิชย์แต่สนับสนุนประมงพื้นบ้านเพียงปีละ 16 ล้านบาท พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าไทยควรจะใช้โอกาสที่ทะเลฟื้นตัวจากช่วงโควิด -19 และผ่านการปลดใบเหลืองจาก IUU มาผลักดันให้เกิดการทำประมงแบบยั่งยืนที่สอดคล้องไปกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติค่ะ